พนักงานใหม่สำหรับวันนี้อาจีถ่ายก่อนจีถ่ายก่อน
ดูแลดูแล
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู เฮ้ยน่ารักอ่ะ
หน้าม้ามันจริงหรือว่าวิกอ่ะ นี่ของวิดีโอ
ได้ได้ได้
ถ่ายรูปก่อน
อ้าวเราไม่อันนั้นน่ะ ไม่เอาอันยาวมาใส่ด้วย ได้ อยู่ น้องเอาน้องแป้งถ่ายที่ถ่าย
วางหน่อยๆเอง
เหมือน อะไรอะขอถ่ายรูปหน่อย น่ารัก เฮ้ยหน้าตาน่ารักอ่ะ
เอาดิโปรไฟล์
ใช่
ไอไปยืนข้างๆสิคะไอ นี่มันเนื้อคู่หรือเปล่า
ถ้าเราเล่นอะไรกัน เป็นซุปตาร์ น้องแป้งทำท่าถ่ายรูปหน่อยดิทำท่าถ่ายรูป แบบว่า เออ โอ้โห เน็ตไอดอลหรือเปล่าเนี่ย คนลุมถ่ายรูปเต็มเลย